สวัสดีครับ อยู่กับผมเต Just A Golf นะครับในช่วง Just A TEST Wedding Zone นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว Driver <coughs> ของ Titleist นะฮะอันนี้จะเป็นเทปสุดท้ายนะครับที่จะให้ร่วมเขาเรียกว่าเล่นเกมของแจกนะครับของ Titleist นะ ไม่ว่าจะเป็น หมวกนะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นหมวกไหมหมวกนะฮะแล้วก็กระเป๋านะครับ แล้วก็หมวกอีกหนึ่งใบ อยู่นี่นะครับที่จะเป็นของแจก เทปนี้คือเทปสุดท้ายนะ ที่จะให้คอมเมนต์แล้วก็ลุ้นรับรางวัลนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะติดต่อกลับไปทันทีครับ หลังจากที่อ่านคอมเมนต์แล้วนะครับ ก็หลังจากเทปนี้ on air ไปได้ประมาณ 2-3 วันนะ ก็จะเริ่มมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็เช็คดูว่า มีใครน่าสนใจแล้วก็จะติดต่อขอส่งของไปให้นะครับ ก็ยังไงก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ ติดแฮชแท็ก Just A Golf นะครับ แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้เกี่ยวกับ Titleist นะ ว่า Titleist คุณชอบหรือคุณมีมันอยู่ในชีวิต Golf คุณแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเค กลับมาที่ไม้กันก่อนเนาะเจ้าตัว TSR รอบนี้ที่เราไปลองคือเจ้าตัว TSR4 ครับ เจ้าตัว TSR4 เนี่ย ก็อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นตัวเบอร์ 4 เนาะเป็นตัวที่ตัวเลขเยอะที่สุดในตระกูลของ TSR ทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะต้องเป็นตัวที่flight ต่ำที่สุดตามระเบียบนะครับ เมื่อ flight ต่ำที่สุดเนี่ยการออกแบบไม้ก็จะค่อนข้างออกแบบที่ต่างไปจากเจ้าตัว TSR2 และ TSR3 นะครับ TSR4 นั้นหรือว่า TSR4 นะฮะ ก็จะมีการออกแบบแบบ Dual CG ก็คือการที่ขยับ CG ได้นะครับ มีหมุดน้ำหนักอยู่ข้างหน้าและข้างหลังขยับกันนะครับสำหรับว่าจะให้ลูกต่ำเลยลูกลอยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ Showfit Torso เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่มีตัว Showfit Track Weight นะฮะ เน้นการขยับ Dual CG กันเลยนะครับ เพื่อความง่ายนะฮะในการที่จะทำให้บอลมันต่ำลงนะครับ ขนาดหัวอยู่ที่ 430 cc หรือว่าหัวขนาด 430 นะฮะ ก็จะเป็นทรงที่ เรียกได้ว่าถูกใจคนที่ต้องการตี workability สูงๆ แล้วก็ต้องการตีบอลพุ่งๆ ต่ำๆนะฮะ การลด cc ไม้ลงก็จะเป็นหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้แรงปะทะที่เกิดขึ้น spin ต่ำลงนะครับทำให้ลูกมันไม่ได้เหินขึ้นไปขนาดนั้นลูกมันจะค่อยๆพุ่งไปนะครับ ก็ก้านที่ใส่มาเจ้าตัวนี้ผมแนะนำว่าขอให้เป็นก้านที่ให้ตัวหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวที่ผมปกติใช้เนี่ย มันจะค่อนข้างทื่อเกินไปนิดนึง อาจจะทำให้บอลนั้นค่อนข้างพุ่งต่ำเกินไป ไม่ได้ระยะ carry ที่ต้องการเน้น roll เกินไปนะครับผม ก็ถามว่า feel โดยรวมน่าจะเป็นหัวขนาด430 เพราะฉะนั้นมันจะรู้สึกว่าหัวมันจะมูมูตู้ๆหน่อย มันจะไม่ได้ดูบานใหญ่เท่าไหร่ มันจะดูแบบกลมๆ นิดๆ ดูcompact หน่อยๆ ก็เหมาะแก่การสำหรับ shape shot ได้ดีครับ แต่ว่า
คนเซมันดูให้ตัวดีครับ
ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยซ้อมเลย หรือว่าแบบอยากได้บอลที่ตีพุ่งๆ
จังหวะ
เพราะตัวเองเป็นคนตี
จังหวะลอย
ลอยสูงโด่ง เนื่องจากการงัด ก็ถามว่าแนะนำไหม ผมว่าไปเลิกงัดจะดีกว่า เพราะถ้าคุณซื้อเจ้าตัวนี้มาแล้วคุณตีปกติอาจจะไม่ลอย ถ้าเกิดคุณแก้การงัดแล้วนะ แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าฉันไม่สนใจฉันไม่เปลี่ยนสวิงฉันจะเอาแบบนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่จะเอาไว้ตัด spin ที่ไม่จำเป็นออกนั่นเองนะจ๊ะ ถามนอกนั้นถามว่า feel โดยรวมเสียงจะไม่เหมือนกับเจ้า 460 ทั้งสองตัวก็คือ TSR 2 กับ TSR 3 เนื่องจากมันเป็นขนาด 430 เพราะฉะนั้นมวลอากาศที่อยู่ภายในจะน้อยกว่าเล็กน้อยทำให้เวลาเสียงที่ระเบิดออกมา
คนเซมันดูให้ตัวดีครับ จังหวะ
มันจะเป็นเสียงคนละแบบเนื่องจากมีมวลอากาศที่อยู่ภายในหัวไม้นั้นต่างกันเล็กๆน้อยๆ
จังหวะลอย
เวลากระแทกหรืออะไรแรงกดดันที่เกิดขึ้น แรงดันภายในภายนอก ยิ่งของมีขนาดเล็กลงความดันมันจะสูงขึ้น แรง pressure มันจะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเสียงก็อาจจะดังกว่าในอีกลักษณะหนึ่งเมื่อเทียบกับเจ้าตัว TSR 2 กับ TSR 3 นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็น driver ตัวหนึ่งที่ดีไซน์ออกมาได้ตัดปัญหาเรื่อง spin สำหรับนัก Golf ที่มีปัญหาเรื่อง spin สูงเกินเหตุนะฮะตัดได้เลยตัด spin ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วถามว่าเหมาะกับนัก Golf ที่ต้องโปรหน่อยไหมหรือต้องเล่นเล่นแบบว่ามีความแบบ serious golfer ไหมจริงๆไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่ก็เหมือนกับอย่างที่บอกครับว่า Titleist เป็นไม้ที่ต้องขออาการซ้อมนิดนึง เพราะคุณต้องเข้าใจว่าไม้ Golf ที่เน้นเรื่องความคลาสสิกบางอย่างเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เรื่องของการซ้อมที่มากขึ้นนะครับ แต่ที่ยอมรับว่าความรู้สึกดีก็คือการทำ Dual CG นะ เพราะ Dual CG มันก็เป็นอะไรที่คล้ายๆ แค่เป็นแบรนด์อื่นก็คือสลับบุตรหน้าหลัง ก็จะเป็น Callaway ก็ตระกูล Sub Zero ถ้าเป็น TaylorMade สมัยก่อนก็จะเป็นตระกูล M1 M5 M3 อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเป็นตัว personalize ที่ดีอย่างหนึ่ง ไม่ได้ personalize ในเรื่องของ sweet spot แต่เป็น personalize ในเรื่องของ spin ที่สูงหรือต่ำนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเอาตัวน้ำหนักมากไปอยู่ข้างหน้า ดึง CG ต่ำลงแล้วดึง CG มาข้างหน้ามากขึ้น มันก็จะทำให้บอลนั้นค่อนข้างพุ่งหน่อย แล้ว feel ที่ตีก็จะค่อนข้างแน่น แต่ถ้าผมว่าคุณเอาไอ้ตัวหมุดน้ำหนักที่มีหนักไปไว้ข้างหลังแล้วข้างหน้าเป็นตัวเบาเนี่ยความแน่นมันก็จะมีแต่ความรู้สึกเวลาตี ถ้าคนที่ตีบ่อยๆ จะรู้ว่าเวลาขึ้น backswing ไปแล้วตอน downswing ลงมา ไม้มันจะมีอาการ let off หรือว่ามีการดึงอยู่นิดนึง ซึ่งสามารถทำให้เรากลับมา Impact ได้ง่ายขึ้น เหมือนกับไม้รุ่นที่ชอบดึง CG ไว้ข้างหลังเพื่อสร้าง MOI ด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็เลือกครับ ถ้าอยากจะมันมีสองสายมันมีสองสายมีสองสายมันมีสองสายสำหรับเจ้าตัวนี้คือเล่นไปสำหรับพุ่งตีไกลตีแรงตีเร็ว เน้นลูกพุ่งลด spin เอาน้ำหนัก CG ไว้ข้างหน้า แต่ถ้าคุณเป็นตระกูลว่า เฮ้ย ฉันอยากจะได้ไม้ที่มันหัวเล็กหน่อย หัว 430 ไม่ได้ดูใหญ่มาก แล้วก็ตัด spin ลงได้ระดับหนึ่งจากไซส์ของหัวไม้แล้ว ก็แต่ยังอยากถ้าอยากได้ความ forgiveness สูงๆ อยู่คุณก็เอา CG ไปไว้ข้างหลัง มันก็จะค่อนข้างช่วยในหลาย ๆ เรื่องที่เจ้าตัว 460 มันอาจจะดูใหญ่เทอะทะเกินไป 430 ตัวนี้ก็ถามว่าสร้าง club head speed ได้เร็วขึ้นไหม ก็แหวกอากาศได้ดีขึ้นนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาต้านเท่าไหร่ ถ้าเทียบกันนะครับ แต่ว่าเรื่องระยะนี่สำหรับผมผมว่าพอๆกันต่างกันที่ spin แล้วก็เรื่องของการ roll หลังจากที่ carry แล้วนะครับตัวที่เจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ carry เยอะที่สุดในหมู่ 3 ตัว 4 ตัวที่ลองนะครับ ส่วนเรื่องของไฮบริดกับ TSR 1 เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ต่างหากนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวขอแจกของก่อนนะครับ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวคนๆเขาจะงอนหาว่าเราไม่แจกเราอยากแจกเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะรวมให้คะแนนแล้วเนี่ย เมื่อบวกกับการลองตีทุกชนิดแล้วปรับโฮโซแล้วลอง shape shot ดูแล้วอะไรดูแล้ว ผมให้อยู่ที่ 9.5 คะแนนครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ไม่มีแทบจะไม่มีข้อเสียเลย ยกเว้นแต่ว่าต้องเขาเรียกอะไรนะ ต้องเข้าใจหน้าไม้มันนิดนึงอ่ะเพราะบางทีบางจังหวะเราเห็นไม้ที่เป็นลักษณะว่า เขาเรียกอะไรนะ เป็นไม้แบบที่เป็นลักษณะดีไซน์แบบ ไอ้นั่นนะเขาเรียกอะไรนะ เป็นดีไซน์แบบ classic design มากๆเนี่ย บางทีเราจะงงหน้าไม้นิดๆหน่อยๆ เวลาเราตีนะครับ ซึ่งมันเกิดจากขอบเบ้าของหน้าไม้นั่นแหละ ขอบบนหน้าไม้แหละ ต้องทำความเข้าใจนิดนึง คือผมลองตีมา 3 ตัวเนี่ย สลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเนี่ย มันอาจจะมีงงนิดนึง แต่ก็ถ้าคนที่ใช้เลยปกติเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ถือเป็นเจ้าไม้ที่ตีง่ายนะ แต่แค่ว่าคุณอยากจะบู๊อ่ะ คำว่าบู๊ของผมไม่ได้หมายความว่า TSR 3 บู๊ไม่ได้ แต่หมายความว่า TSR 3 personalize เข้ากับตัว แต่ว่า TSR 4 เป็นการ personalize เข้ากับตัว พร้อมกับตัด spin ลงไปขั้นต่ำก็มันพันกว่ารอบอะตัด spin ลงไปลูกมันก็จะพุ่งกว่า น้ำหนักหัวก็เบาอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกครับหัวมันเล็กลง เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเข้าลูกแม่นๆหน่อยนะฮะ แต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับที่ตามกันมา เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผม อาจจะช้าอาจจะอะไรนิดนึง ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอโทษนะฮะที่ช้าไปหน่อย แล้วก็ติดตามผมได้นะครับที่ Facebook YouTube นะฮะ แล้วก็ Instagram เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ถ้าท่านใดขับรถตอนเช้าๆนะฮะ สักช่วง 9 โมง 10 โมง หรือว่าทำงานอยู่ช่วง 9 โมง 10 โมง แล้วก็เกิดอาการทำงานไปแล้วเกิดอาการเซ็งๆ เบื่อๆ อะไรงี้ก็ฟัง FM 99 ได้นะครับ ผมจะจัดรายการ Golf Trick อยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่จัดวันพฤหัสครับ เป็นวันประจำ นอกนั้นถ้าเกิดเห็นผมไปโผล่วันไหนอื่นๆ แสดงว่ามีการเรียกตัวไปแทนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ทั้ง FM 99 YouTube Facebook และ Instagram นะครับ ถ้าเจอผมที่ไหนข้างนอกทักทายได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ขออย่างเดียวอย่ามาเบิร์กกะโหลกกันเป็นพอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ รักทุกคนนะครับ คิดถึงมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเจอตัวจริงยินดีนะครับ กินการคุยกันได้ครับ ยินดีเลยครับ เพราะฉะนั้นไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย